อยากใช้ชีวิตในรถบ้านเดินทางท่องเที่ยวแบบนี้บ้าง แต่ไม่รู้ว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ คลิปนี้แอนมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนะคะ ตอนนี้นะแอนกับสามีค่ะ เราอาศัยอยู่ในรถบ้านนะคะ แล้วก็เดินทางท่องเที่ยวอเมริกามาได้ 2 ปีกว่าแล้วนะ มีคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าการใช้ชีวิตในรถบ้านนะคะ เดินทางเที่ยวแบบนี้นะ จะต้องรวยไหมนะ ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะคะ วันนี้แอนก็เลยจะมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าแอนกับสามีนะคะ เราสองคนยังทำงานอยู่นะคะ ถึงจะเที่ยวแบบนี้แต่ว่าก็ต้องทำงานไปด้วยนะ ไม่งั้นก็ไม่มีเงินเที่ยวนะคะ เอาล่ะเข้าเรื่องเลยนะคะ รถบ้านคันนี้นะคะแอนซื้อมือสองมาในราคาประมาณ 880,000 บาทค่ะ แล้วก็รถยนต์นะที่เราจะมาลากรถบ้านนะคะ แอนก็ซื้อมือสองเหมือนกันค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 570,000 บาทค่ะ และนี่นะคะก็เป็น list ค่าใช้จ่ายรายเดือนค่ะ ก็จะเป็นพวกค่าที่จอดรถบ้านนะคะ ค่าไฟต่างๆ อินเทอร์เน็ตประกันต่างๆนะคะ แล้วก็ค่าประกันสุขภาพรวมถึงค่าอาหารนะ สรุปค่าใช้จ่ายนะคะ รายเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณ 90,000 นะ ถึงประมาณ 130,000 บาทค่ะ นี่ยังไม่รวมค่าซ่อมบำรุงรถบ้านรถยนต์นะคะ แล้วก็ค่าต่อทะเบียนก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ดอลลาร์นะคะ ต่อปีค่ะ ก็นี่นะคะเป็นสรุปค่าใช้จ่ายที่แอนมาให้เพื่อนๆดูนะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย